สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน789 Channel อีกแล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพาไปเที่ยวสวนผลไม้ นะ เป็นสวนสุภัทราแลนด์ อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะไปเที่ยวสวนว่าเขามีอะไรกัน ไปกินบุฟเฟ่ผลไม้นะ ทุเรียนมังคุดละมุดลำไยมีหมดนะ หลังจากนั้นลุงอ้วนจะพาไปเที่ยวทะเล หาดสวยๆน้ำใสๆ นะ จากนั้นก็ไปกินอาหารเย็นกันอร่อยอร่อย ที่ไหนไปดูกันเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปกินชมสวนวันนี้
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่สวนสุภัทราของเรานะครับ ซึ่งสวนสุภัทราของเรานะครับมีเนื้อที่นะครับกว่า800ไร่นะครับเราจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับมีเนื้อที่นะครับกว่า350ไร่นะครับเราจะพาคุณลูกค้านะครับไปชมสวนนะครับฝั่งนี้แล้วก็รับประทานบุฟเฟ่ต์กันนะครับ หลังจากที่คุณลูกค้านะครับรับประทานบุฟเฟ่ต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีบริการนะครับพาคุณลูกค้านะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อชมสวนนะครับฝั่ง450ไร่นะครับ ด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นทุเรียนนะครับที่มีอายุนะครับ 45-46 ปีนะครับเราจะมีอยู่3ต้นนะครับของฝั่งนี้นะครับ และถัดมาอีกนิดนึงนะครับเราก็จะมีมังคุดนะครับที่เราปลูกแซมไว้เป็นบางส่วนนะครับซึ่งปีนี้นะครับค่อนข้างจะดกมากนะครับแต่เรามองไปไม่ค่อยจะเห็นลูกนะครับเพราะมันยังเขียวอยู่นะครับแต่ถ้าเรามองใกล้ๆนะครับลูกจะดกมากเลยนะครับ
ชมพู่ใหญ่
และถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวนลำไยนะครับ ลำไยปีนี้นะครับออกดอกเยอะมากนะครับค่อนข้างจะดกมากเช่นกันนะครับ ฝั่งขวามือของเราตรงนี้นะครับก็เป็นมะเฟืองนะครับสายพันธุ์มาเลนะครับตัวนี้จะมีรสชาตินะครับหวานอร่อยมากนะครับแต่คนไทยของเรานะครับ ไม่ค่อยนิยมรับประทานกันเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะมีแต่ทัวร์ต่างชาตินะครับ จะนิยมรับประทานกันมากนะครับ
โอ้ละอองน้ำกระเด็น
นี่ครับผ่านซุ้มตรงนี้มานะครับก็จะเป็นนะครับสวนทุเรียนของเรานะครับซึ่งสวนนี้นะครับจะมีหลากสายพันธุ์นะครับมีทั้งก้านยาวชะนีหมอนทองพวงมณีนะครับ ค่อนข้างจะดกแทบทุกต้นนะครับ
พวงมณี ทำไมห่อสีแดงครับ
ห่อสีแดงตัวนี้ก็คือป้องกันหนอนแมลงนะครับ แล้วก็คาดว่าเนื้อน่าจะดีกว่าที่เราไม่ห่อก็เป็นการทดลองปีแรกครับพี่
อ๋อ
แต่ถ้ามันเนื้อดีนะครับ ปีหน้าคงได้ห่อหมดทั้งต้นครับ นะครับ ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ตรงนี้เรามองใกล้ๆนะครับ มังคุดจะเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเรามองไกลๆไม่ค่อยจะเห็นนะครับ
มะเฟือง
นะครับมะเฟืองเห็นต้นเล็กๆนี้นะครับ มีแต่อายุ10 ปีขึ้นนะครับ
โอ้โห
ส่วนด้านหน้านะครับ ตรงนั้นนะครับสวน สละนะครับ สละตัวนี้นะครับ จะมีรสชาตินะครับ หวานนมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งปกตินะครับ ถ้าเรา เปิดบริการนะครับ พาคุณลูกค้านะครับ ไปชมสวนนะครับ ยังไม่เปิดบุฟเฟ่ต์นะครับ ตัวนี้ เราก็จะพาลูกค้านะครับ แวะชิมสละบนต้นนะครับ แต่ช่วงนี้เปิดบุฟเฟ่ต์นะครับ เราไปทานที่บุฟเฟ่ต์จุดเดียวเลยนะครับ
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
มาดีครับพี่
สุมาลี
ใช่ครับ
อ๋อ สละพันธุ์สุมาลี สละ
ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนเงาะโรงเรียนนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่สุกนะครับ ประมาณสิ้นเดือนนะครับ
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้จะสุกเต็มต้นเลยนะครับ นะครับ ลูกสุกๆแบบนี้นะครับ เด็ดชิมได้นะครับพี่ นะครับลองชิมดูครับ
อ๋อกำลังเหลือง
ตัวนี้กินได้ครับ ตัวนี้จะหวานกรอบอร่อยมากครับ ระวังกิ่งโดนหน้านะครับพี่
นะไปเลย
ระวังนะครับ
ไปเลย ละมุนใหญ่ๆ
นี่ครับ ทุเรียนของเรานะครับ ค่อนข้างจะดกมากเลยนะครับ จะมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ อายุ 60 ปีนะครับ ตัวนี้จะมีลูกนะครับ แต่ละปีประมาณ 100-200 ลูกนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ ต้นนี้ครับ
ต้นนี้อ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห กิ่งมันเยอะเนาะ
ใช่ครับ มีต้นเดียวที่อายุเยอะที่สุดนะครับ
พ่อแม่ทุเรียนเลย
ใช่ครับ
เป็นต้นปลูกหรือต้นธรรมชาติครับเนี่ย
ปลูกครับ ตั้งแต่เจ้าของที่ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยครับ
อ๋อ
นี่ครับเรามองดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่เราเห็นใบโป่งนะครับ ตรงนี้จะมีทุเรียนลูกหนึ่งนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ มันจะแอบอยู่นะครับ นี่ครับ ด้านล่างสุดเลยครับ นี่ครับต่ำๆครับ ใช่ครับ จะมีต้นนี้นะครับ ที่ว่ามีลูกใหญ่แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่ง 450 ไร่นะครับ ตรงนั้นคนจะไปถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ จะออกลูกอยู่2ลูกนะครับ ลูกหนึ่งประมาณ 10 กิโลได้ครับ
อืม ปกติทุเรียนทั่วไปเนี่ยมันจะออกลูก ประมาณสักกี่โลอะ
ก็แล้วแต่ที่เราจะไอ้นี่ครับ ก็คือขั้นต่ำก็มีแต่2กิโลนิดๆครับ แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ แต่ต้นนี้นะครับ อายุแค่5ปีนะครับพี่ปกติทุเรียนของเรานี่จะ6ปีนะครับ สมบูรณ์แบบในการออกลูกนะครับ แต่ตัวนี้5ปีนะครับ มีลูกอยู่5ลูก
5 ปีได้กินลูกเลย
ครับผม นี่ครับถึงสถานที่รับประทานบุฟเฟ่ต์เราแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีบริการนะครับ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ มีหมูปิ้งลูกชิ้นยืนกินนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ผลไม้นะครับ ตามฤดูกาลของเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถไปเดินหยิบมาทานได้เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ แต่ทุเรียนนะครับ ขอความกรุณาให้ลูกค้านะครับ หยิบมาทีละภู2ภูนะครับ ต่อ1คนนะครับ ให้พอทานก่อนนะครับ หลังจากเราทานไม่อิ่มนะครับ เราเดินไปหยิบได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับเขาจะมีบริการอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ
หมูปิ้ง เอาหมูปิ้งกับข้าวเหนียวครับ ปิ้งร้อน คนละสองไม้10 ไม้ก็แล้วกันครับ ๆเงาะ สละ แตงโม โคตรโคตรจ้ะ โดนัททุเรียน ขนมแปะ
ไอ้แล้วเนี่ยเราทิ้งให้เก็บ
โอ้โหพวงใหญ่ๆ ภูใหญ่ๆ ภูนี่น่าจะสักโลหนึ่งได้นะ <laughs> โอ้โห
เขาน่าจะบอกไว้เนาะ
นะอันนี้พวงมณีอันนี้ หมอนทอง ไอจะลองชิมดูอันนี้ ลุงอ้วนจะชิม ทุเรียนให้ดู พวงมณี นุ่ม
เหงื่อหนูท่วมเลยอ่ะแย่งไม่ได้เลย
โอ้ยไม่ได้มาอันใหญ่ๆเลย
นี่
นี่ค่ะ
ถ่ายไหมพ่อ
แม่มาปีนั้น แม่จะยิ่งอย่างนี้เลย คนเยอะอยู่ไหม
มะม่วงอร่อย อืม
โอ้โหมีมุมถ่ายน้ำตกด้วย เสียงน้ำตก บรรยากาศสวยๆ กินผลไม้อิ่มแล้วก็มาเดินชมวิว จุดถ่ายรูปสวยๆ
นะครับ หลักๆแล้วมันก็จะไม่มีอะไรให้กินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ยางพารานะครับ จุดนี้นะครับเมื่อก่อนนะครับ มันก็จะเป็นจุดถ่ายรูปของเราอีกหนึ่งจุดนะครับ จุดนี้ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายไหม เนี่ยครับ มันจะเป็นอุโมงค์มอง แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยสวย
ถ่ายรูปหน่อย
มาตั้งทีเก็บถ่ายเก็บเป็นที่ระทึกไว้ครับ
ป่ายางสวยนะ
เลี้ยวเฉยเลย ลืม <laughs> แต่ฝั่งนี้ก็จะ
โอ้โห
มังคุดเขาไม่ต้องเก็บดำก็ได้นะครับ เพราะของพวกนี้มันจะไป เก็บไปก่อนนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานะครับ มังคุด หายากนะครับ หาจนปวดคอนะครับ มังคุด ใบเยอะนะครับ บางต้นก็ส่องไปนะครับ ส่องจนปวดคอ
แมวสีส้มๆไม่เหมือนใครนะคะค่ะนางพญาเขาก็มี1ตัว1ใน1กล่องนะคะ
อ๋อ
มีหน้าที่วางไข่ค่ะ
นางพญา
สามารถวางไข่ได้ 2,000 ฟองต่อวันนะคะ อายุของเขาอยู่ได้ประมาณ 7 ปีค่ะนางพญาเนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะ สังเกตอยู่ข้างในค่ะใช่ค่ะ
อันนั้นขนมันไปแล้วนะ
แล้วก็เห็นเยอะๆนี่ก็จะเป็นผึ้งงานค่ะผึ้งงานก็จะมีหน้าที่ไปทำงานเก็บน้ำผึ้งนะคะผึ้งงานจะอยู่ได้แค่ 45 วันก็ตายค่ะ ก็เป็นเพศเมียเหมือนกันแต่ไม่สามารถวางไข่ได้นะคะ แล้วก็จะมีประเภทก็คือตัวผู้ค่ะ ตัวผู้มีหน้าที่ผสมพันธุ์กับนางพญาข้างเดียวก็ตายนะคะเนี่ยค่ะนางพญาจะเป็นตัวนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเขาจะยาวกว่าสีส้มๆนะคะ ค่ะ ถ้าน้ำผึ้งมันเต็มในรังนี้แล้วก็เอาตัวผึ้งออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาแผ่นรองรังตัวนี้ไปใส่ถังสลัดน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวจะมีให้ลองชิมมีให้ดูค่ะว่าสลัดน้ำผึ้งยังไงนะคะถังสลัดน้ำผึ้งข้างในเลยค่ะ มาใหม่ไปชิมพร้อมกันได้นะคะ ตัวผู้จะหาดูยากหน่อยเพราะว่าจะมีน้อยเหมือนกันค่ะบางทีก็ไม่ค่อยมีค่ะในหนึ่งรังนะคะ
อ๋อถังสลัด
ตัวก็จะอ้วนๆกว่าผึ้งงานนิดนึงค่ะ
ชิมดูได้ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะกำลังสลัดให้ดูข้างหลังเข้าไปดูได้เลยค่ะเดี๋ยวมีให้ชิมนะคะ
ชิมได้นะคะชิมเสร็จแล้วไปข้างหน้ามีน้ำผึ้งผสมมะนาวให้ชิมนะคะ
ค่ะชิมน้ำผึ้งข้างหลังค่ะ
มาดูน้ำผึ้งแท้ดูยังไงนะคะ
เวลาสลัด
เนี่ย
อะไรก็ตามนะคะน้ำผึ้งแท้จะเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะคะถ้าที่บ้านมีก็ไปทำดูได้นะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะวิธีทดสอบน้ำผึ้งแท้นะคะ เทน้ำเปล่าลงไปในจานแล้วก็เทน้ำผึ้งลงไปร่อนแบบนี้ถ้าของแท้จะเป็นรูปรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะค่ะไม่ว่าน้ำผึ้งอะไรก็ตามถ้าเป็นของแท้จะเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะคะ
อ้าวหลังจากเที่ยวสวนเสร็จ เราก็ไปเที่ยวทะเลกันหาดทรายสวยๆน้ำใสๆ หาดทรายแก้ว อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ไปเดี๋ยวลุงอ้วนพาไป เล่นน้ำทะเลกัน
ถึงแล้วหาดทรายแก้ว บรรยากาศ หาดทรายแก้ว อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นะหาดทรายส่วนตัว หาดทรายชายหาดแห่งจินตนาการ นะสโลแกน บรรยากาศ ผู้คนมาเที่ยวหาดทรายแก้ว พาลูกพาหลาน ก็น่าเล่นอยู่นะ หาดทรายแก้ว วันหยุด เขาก็พาลูกพาเต้ากัน น้ำทะเลใสๆ พาเด็กมาเล่นน้ำ พาลูก พาหลาน มาเล่นน้ำใสๆ หาดทรายขาวๆ ถ่ายวิวสวยๆให้ดู วันนี้มาเที่ยวค่ายทหาร เรือโบราณ ต่อ23
มีตัวปลาด้วย
หาดน้ำใส หาดทรายแก้ว จังหวัดชล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี น้ำใสมาก จุดเช็คอิน จุดถ่ายรูป น้ำใสจริง
หลังจากเที่ยวเสร็จ ลุงอ้วนจะพาไปกินข้าวนะ ร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านที่ บรรยากาศดีวิวดีนะ ตอนเย็นๆไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่โอ้สวยมาก นะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเดี๋ยวลุงอ้วนจะถ่ายให้ดูนะว่า บรรยากาศเขา ดีขนาดไหน มันน่ามานั่งไหมนะเดี๋ยวไปดูลุงอ้วนจะถ่ายให้ดูรอบๆส่วนร้านอะไรก็อ่านป้ายเอาเองก็แล้วกันนะ น่ามานั่งกินอาหารเย็นๆนะ ดูบรรยากาศสวยๆ ดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ เขามี ยื่นลงไปในทะเลด้วยนะ สวยอ่ะนะน่าถ่ายรูป ใครที่แวะมาในแถบนี้ย่านนี้ก็ลองมานั่งกินดู
มองเห็นทะเล ถ่าย360องศาให้ดู วิวเขาสวยจริง วิวธรรมชาติสวยๆมองเห็นตึก พัทยา นิดหน่อยจะตกดินสวยมากบรรยากาศดี มีกังหันลมด้วย อาหารอย่างแรกมาแล้ว อส่วน ข้าว ราดเข้าไป อย่างแรกมาแล้วอย่างที่สองตาม โอ้โห ปลาอะไรครับเนี่ย ปลากระพงใช่ไหม หมึกผัดไข่เค็ม